สวัสดีค่ะ จินนี่นันนิชาค่ะ นันนิชาประทินาสิริก็ตอนนี้อายุ 24 ปีค่ะอุ้ยนึกไม่ออกแล้วอ่ะ หน้าเหมือนอัลปาก้าค่ะ แล้วก็ชอบกินขนม ชอบกินของหวานค่ะ ชอบเต้น ชอบร้องเพลงค่ะ เฮ้ย มีอะไรอีก ชอบเด็กกว่าชอบเด็กค่ะ ชอบเด็กว้าย มีอีกชอบสีม่วงค่ะ แล้วก็ จบจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะเป็นลีดจุฬาค่ะ แล้วก็ตอนนี้เป็นแสดง
ชื่อแองเจลิน่าสตีเวนค่ะ อายุ 19 ค่ะ ตอนนี้เรียนม.รังสิตค่ะ นิเทศ ค่ะ เพิ่งมาอยู่กรุงเทพค่ะ แต่ว่าเกิดที่กรุงเทพ โดยรวมแล้วเป็นคนโคราช เกิดที่โคราช เอ้ยไม่ใช่ บ้านอยู่โคราช แต่ว่าเกิดกรุงเทพ เกิดบำรุงราษฎร์ แต่ก่อนบ้านอยู่บางนา แล้วก็ไปอยู่คอนโด แล้วก็เพิ่งย้าย ตอนแรกคอนโดอยู่สุขุมวิท24 อยู่กับแม่ แล้วแม่ก็เลยเพิ่งย้ายกลับไปโคราชใหม่ แล้วก็เพิ่งย้ายกลับมาอยู่กรุงเทพ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้กำลังทำการแสดง พิษรักค่ะ
กติกาเกม Top Secret กติกาเกมง่ายๆเลย ให้ทั้ง 6 คนจับสลากภารกิจลับที่ทางทีมงานเตรียมไว้ให้ เมื่อทำภารกิจสำเร็จให้ส่งสัญญาณบอกทีมงาน หากใครทำภารกิจไม่สำเร็จหรือช้าสุดแน่นอน คุณเตรียมตัวรับบทลงโทษได้เลยและที่สำคัญที่สุดภารกิจจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อทั้ง 6 คนรวมตัวกันเท่านั้น
ที่ภารกิจเนี้ยใครจะชนะใครจะแบบเฮ้ยได้คนแรกเลย
จินนี่
ทำไมถึงเป็นจินนี่อ่ะ
เพราะว่า จินนี่จะเป็นคนที่แบบเขาจะมี strategy my strategy strategy อ่ะเออ <laughs> เป็นคนที่มี strategy นี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาอ่ะน่าจะเหมือนแบบวางแผนแล้วก็แบบตึกตึก
คิดวิเคราะห์
ใช่
ทำอย่างนี้ถึงจะได้ใช่ไหม
ใช่
ให้เจน่าทำอะไร
พูดคำว่า she serve
คิดว่าทำได้ไหมชีเสิร์ฟคำเนี้ย
โอ้โห ได้แหละ น้องมันก็พูดบ่อยหรือเปล่า แต่คุยกับน้องยากอะ น้องแบบ <laughs> ไม่รู้น้องเดายากอะ <laughs> ไม่รู้น้องจะพูดอะไรบ้างอะ
แต่คิดว่าคำนี้เขาแบบจะพูดเลยไหม
มีสิทธิ์พูด คือถ้าเป็นพี่จินนี่ง่ายกว่า พี่จินนี่พูดบ่อยแบบ ประมาณ 5 วิพูดอีกแล้ว she serve she serve she serve พูดทั้งวัน เออ
ค่ะ ได้อันนี้นะคะ ก็คือเราต้องให้พี่เรเน่ทำท่าจับตามองให้ได้ ใครมันอยู่ดีๆ มันจะทำท่านี้ขึ้นมาพี่
แบบที่หนึ่งหรือที่สุดท้ายเอาแค่นี้เลย
หุยก็ต้องเป็น ที่สุดท้ายอยู่แล้วค่ะ
เราไม่อยากเป็นที่หนึ่งเลยอะ
เราเสียสละให้คนอื่น
เสียสละให้ใคร
ให้เดาเอง เออ ให้เดากันเองดีกว่า ความจริงแล้วเราก็อยากเสียสละให้ทุกคน อย่างนี้ดีกว่า
แต่ทีนี้เราก็ต้องมีคนมาบอกทีมงานว่าเฮ้ยภารกิจเนี้ยหนูทำสำเร็จแล้วนะ
หนูก็จะมองหาหน้าพี่ๆนะคะ แล้วก็จะยิ้มเอาปากกาใส่หนึ่งที
ให้พี่มิวปรบมือสามครั้งใช่ไหมคะ
ถูกต้อง คิดว่ายากเลย
ไม่ยาก แต่โจทย์มีแค่นี้เหรอแบบหมายถึงว่ามีข้อ ต้องมีข้อห้ามดิตบมือสามครั้งมันก็ง่ายไปใช่ไหม
ความมั่นใจเรา100%
ค่ะ
เท่าไหร่เต็มร้อยเลย
120 10
ฉันชอบมาก120
แล้วทีนี้คิดว่าใครจะแบบเฮ้ยสุดท้ายแน่คนนี้แบบว่ายังไงก็ไม่มีทางชนะ
พี่จินนี่ไม่ค่อยทันตัวเท่าไหร่
แต่ทีนี้ในเมื่อแบบถ้าเกิดเราจะต้องมีโค้ดลับในการส่งซิกให้กับทีมงานว่าเฮ้ย เขาทำแล้วนะเราจะส่งท่าไหนบอกทีมงาน
เออบอกว่าโค้ดลับคือพี่คะขอลิฟต์หน่อยอะไรอย่างงี้ได้ปะได้ปะได้ปะพี่มีลิฟต์ไหมคะอะไรเงี้ยก็ถือเป็นโค้ชนะอะไรที่เกี่ยวกับลิฟต์อะแบบพี่คะมีลิฟต์ไหม โอเคปะโอเคโอเค อาจจะหันไปแล้วจะได้พูดว่าแบบพี่คะ มีลิฟต์ปะ ปากเจต้องการลิฟต์ปะคะอะไรเงี้ยเออโอเคปะแล้วต่อจากนี้ก็จะขอลิฟต์จริงๆไม่ได้แล้วนะ ไปค่ะไป
และคนที่โดนหัวข้อนี้มากที่สุดได้แก่ จินนี่ค่ะ
สบายละ
หนูพูดทุกอย่างที่หนูอยากพูดดีมาก
คนไทยแท้
ใช่ได้ยินว่าแบบครบหมดเลยหนูก็แบบเฮ้ยเราทำได้ดี
ข้อมูลครบ
เราทำได้ดีเราทำดีมาก
มากทั้งขนมของหวานและสิ่งที่ยากที่สุดคือที่เขาบอกฟังเพลง
หนูพูดด้วยเหรอหนูพูดด้วยเหรอ
ชอบกินขนม ชอบกินของหวานค่ะ ชอบเต้น ชอบร้องเพลงค่ะ